สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงช่วงค่ำๆพี่น้องจ๋า ตอนนี้หนึ่งทุ่มเก้านาที บรรยากาศก็ค่อนข้างร้อนพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานเพราะว่าหนาวเด้ มืดฝนพร้อม มื้อนี้เพราะว่าแดดฮ้อน สงกรานต์วันสุดท้าย สิบห้าเมษา หมดแล้ว ผ่านไปแล้ว อืม สิเข้าสู่สภาวะปกติเนาะ พรุ่งนี้ สิบหกเมษา สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เขาเจ้าก็เริ่มทยอยกลับภูมิลำเนา ไปทำงาน ไปทำมาหากินปกติ ปีหนึ่งผ่านไปไวๆเนาะ อันนี้ก็ครึ่งเดือนแล้ว เดือนเมษา หลังจากเมษาเป็นต้นไปก็จะเข้าสู่ฤดูฝนฤดูทำนา แต่ว่าฝนยังบ่ตกพี่น้อง ปีนี้หังก็ตกรอบเดียวมื้อนั่นล่ะ ตกก็พอซุ่ม เสียงกบฮ้อง กบฮ้องหาฝน แต่ว่าปีนี้บ่ค่อยฮ้อนเด้ เมษาหนาวเนาะ หังก็สิฮ้อนมื้อนี้ เสียงกบ กบฮ้องอยู่ฝั่งนั้น มันคิดว่าฝนตก แต่ว่าซุมนั่นเขาไปเล่นน้ำยังบ่ทันได้ออกมาได้เมื่อคืนนี่เล่นฮอดสามทุ่มพู้นนะ เขาอำมาลา สาวแสงสาววัน น้องเหมยน้องธรรม ซิมอนพรไซ แล้วก็พ่อน้องเหมยยังบ่ทันพากันออกมาอยู่ เมื่อคืนจนว่าสามทุ่ม บรรยากาศหน้าบ้านสวนเงียบสงัด สงกรานต์ก็บ่ได้รู้สึกตื่นเต้นอิหยังเป็นพิเศษพี่น้อง ปกติ จักสิไปไสบ่ได้ไปไสบ่ได้ไปเที่ยวไส อยู่บ้านเขาก็เล่นกันแต่เฉพาะหน้าบ้านเบิดบ้านเล่นอยู่สองกลุ่มน่ะ อืม แต่มื้อนี้อากาศร้อน เมื่อวานพอหนาว เมนูอาหารเย็นเถียงนายายรุ่นพี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็นแหนมตุ้ม แหนมหมู เนาะ มีไข่ต้ม มีมะเขือมะถั่ว อันนี้แกงไก่แต่เช้าพุ่น อันนี้บ่แม่นปิ้งปลาหมกปลาเลยพี่น้องจ๋า อันนี้คืออัน
หมกปลาแดก
หมกปลาแดกหรือว่าปลาร้านั่นเองเนาะ หมกกินกับแจ่วพริกดิบกินกับผักนี่ล่ะ อาหารบ้านๆเบื่ออาหารพี่น้องจ๋าจักสิกินหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้น
เนาะเบื่อเลย
มามาพี่น้องจ๋ามากินข้าว
เดี๋ยวนะ
สบายดีจ้า มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวมาแรงนะฮะ
คุณยายก็จักเฮ็ดหยังถามว่ากินข้าวกับหยังว่าต้มเป็ดลาบเป็ดอันเก่าว่าซั่นว่า
ลงเปิด
สวัสดีท่านผู้ชม ฮ้อนมื้อนี้ มันเมื่อวานมันหนาวเนาะ
อืม
เมื่อวานมันหนาวหนาวเด้
หมุนแดดไปเมื่อ
มันเบิด
มื้อนี้แดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อน
มันเบิดพายุเลยเด้ เบิดพายุเลย
เอาพัดลมมาเปิดหน่อย ร้อนมาก อยากให้ฝนตกแห้งๆอยู่ เมื่อนั้นน่ะตกกะสิว่าแห้งกะบ่แห้งปานใดแต่ว่ามันตกเคิงเติบ
ให้กดชุด
แล้วมันตกแห้งมื้อนั้นน้ำซ้ำสิหลายเนาะ
ให้กดชุดก้อนอยู่
มันตกเคิงอยู่แต่ว่ามันบ่แห้ง มันก็เลยซุ่ม พอซุ่มแล้วอากาศมันเย็น ตอนนี้ดินเริ่มแห้งแล้ว พอมันแห้งแล้วอากาศมันร้อนอีกแล้ว เหมาะกับการเล่นน้ำอยู่วันนี้
เบิด
ท่านอาบพนัก
เบิดแล้วบ่บัดสงกรานต์เบิดแล้วเนาะ
วันนี้วันสุดท้าย
เบิดแล้ว
เขาเล่นสิบสาม สี่สิบห้าเนาะ บางที่อาจจะสิบหกอยู่ แต่อยู่ไทยเขาเจ้ามีวันไหล อยู่พระประแดง วันที่เท่าไหร่วันที่ ยี่สิบกว่าล่ะ กับวันไหลอยู่พัทยาเนาะ แต่อยู่ไทยเขาเจ้ามีหม่องเล่นหลายพี่น้อง ทั่วกรุงเทพหรือว่า แถวต่างจังหวัดเขาเจ้าก็เล่นกัน ตามถนน หรือว่าสถานที่ที่แบบดังๆก็จะเป็นแถวกรุงเทพเนาะ สีลม บ่มีก็เคยไปเล่นสองเทื่อสามเทื่อ สีลมตอนที่ทำงานอยู่กรุงเทพ กับถนนข้าวสาร ถนนข้าวสารก็เคยไปเล่นสองเทื่อ คนหลายหลาย แน่นถนน เป็นจุดศูนย์รวม ปีนี้เขาเจ้าแห่งจัดใหญ่ว่าซั่น
เดี๋ยว
ย่างจนบ่ได้อะปิดถนน
เดี๋ยวมันคือมันปีกประตู
ไผเปลือกบ่ถูก
เดี๋ยวมันคือ
เอาละมกไปได้
อยู่ลาวมันบ่ค่อยมีหม่องเล่นพี่น้อง ถ้าอยู่ในเมืองอีหลีก็อาจสิมีอยู่เล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่เขาเล่นตาม บ่ค่อยมีสถานที่เขาบ่ได้จัดมาก่อนเนาะ ตามมันนอกก็อย่างอย่างที่เห็นนี่ล่ะ เบิดบ้านเล่นน้ำอยู่สองกลุ่ม เงียบมิดซีรีอยู่ คือบ่ได้มีหยังเกิดขึ้น ถ้าคืออยู่แถวหลวงพระบาง เวียงจันทน์เขาก็สิมีหม่องเล่นอยู่
นี่เขาจัดงานอยู่ทำนะช่วงปีใหม่
อืมส่วนใหญ่ก็เล่นตามงานจัดงานน่ะ
อยู่ทำอยู่นะ มันเขาบอกท่องเที่ยวเลย
ที่แบบแหล่งแบบ ถนนเล่นน่ะบ่ค่อยมีหรอก
ไปเที่ยวทำนั่นทำนี่นี่เขาจัดงานอย่าง
แต่แถวบ้านก็ขึ้นมาหลายเด้ สงกรานต์ ขึ้นมากับ มาซื้อแหละมาพักผ่อน มาหาญาติพี่น้อง
เขาเราบุญพระป่าก็ทอดเพลเลยแล้วเนาะ
สิบหก สิบเจ็ดก็พากันเริ่มลงทยอยลงแล้วรถติดอีก
แล้ว มื้ออื่นเขาก็เริ่มไปอ่ะ
ให้ผู้บันคองลงมา
ขาขึ้นมาก็รถติด
ฮะ
ขาลงกรุงเทพก็รถติด
เสียพรวย ลงไหน ลงไหนพรวยปัดอะไร ผลไม้
ไม่น้ำเต็มแล้วปะ
นะ ทอด
เผ็ดแต่จำแจ่วแล้วก็เผ็ด
หมกปลาแดก แนวกินก็มีอยู่พี่น้องแต่บ่อยากพวกหมูพวกเนื้อ
เอาเก่าครับ
เบื่อ เป็ดไก่กับพ่อไปไหน ลวกผักต้มไข่
เบิดระเบิดมันไป
ยังเหรอ
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
ทอดอยู่ละ ทอดหมูอยู่
เอาเจ้าเงินหาเราไปหาเราแล้ว
อืมเด้อเอออย่างอย่างอย่างว่ากับมันก็ยังบ่ยัง มันใส่แหละบุญยังไพ่ก็ได้ เพื่อเราสิมาแต่ง
เราแสงสว่างยังพันออกมาหรอก มันคือมันสี่ทุ่มห้าทุ่มหรอก
เมื่อคืนอันนั้นมันออกมาได้ซ้ำเนี่ย แกเด็กน้อยออกมาเลย เขาบ่มีรถ
กับอำมาลา เล่นกัน
บอกว่าเชื่อมาอยู่เฮือนแล้ว
เมื่ออะไรวะ
เรากลับเขาอีกเมื่ออื่นเราก็เมื่อแล้ว
อือฮึ
บอก
เออ
ก็เลยบอกกับเลยเอาหอยเด้อ
หึ
ราคาลงมา ไปเมืองอื่น
มื้อนะ
เมืองแล้วเมืองคือเขาไปส่งแล้วตามมาพร้อมเขา
อืม
บนน้ำกับพี่เนาะ เป็นหมูได้
หลายคนสิว่า บ่หมีคือกินข้าวเหนียว เขาเจ้าว่าข้าวเหนียวน้ำตาลหลาย ข้าวเจ้าซุมื้อนี่ก็ ก็กินอยู่เล็กๆน้อยๆบ่แม่นหยังเดะ มันบ่มีผู้นึ่งบ่มีผู้หุงข้าวให้ อีกอย่างก็บ่ค่อยมีเวลาถ้ามื้อใดมีเวลาจั่งหุงกินเอง กับข้าวก็เฮ็ดกินเอง มื้อใดบ่มีเวลาก็ มีหยังก็กินไป หลักๆก็กินข้าวเหนียว
บ่ใช่ข้าวเจ้า
อืม บางเทื่อเขาเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้น่ะ
เมื่อเขาหุง
ก็อาหารเขากินเนาะ
เขาบ่ซื้อ
บางเทื่อก็บ่มีแนวกินก็กินไปเล็กๆน้อยๆ อืม
บ่จัง
ถ้าเฮ็ดถ้ามีเวลาก็เฮ็ดกินเองอยู่
บ่จังหาเขา
ผัดผักโน่นนี่นั่น บางเทื่อบ่มีแนวกินเขาเจ้าเฮ็ดเนื้อก็ก็กินนำเขาหั้นล่ะ แต่กินเล็กๆน้อยๆบ่ได้กินหลาย จักสิกินหยังเว้าพื้นแล้วก็ดี อันนั้นก็กินบ่ได้ อันนี้ก็กินบ่ได้
มันแค่เขารับไม่บริกินเนาะ
อืม เขาเจ้าว่าข้าวเหนียวมีน้ำตาลว่าซั่น แต่มันก็บ่ได้หวานปานนั้นดอก แต่เข้าใจอยู่มันมีน้ำตาลหลายกว่า ข้าวเจ้าเนาะ แต่ว่าพื้นน่ะน้ำตาลเนี่ยมันก็มีทุกอย่าง ผักผลไม้ก็มีหมดน้ำตาล อันไหนที่หวานๆน่ะมันมีน้ำตาลเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าก็ กินอยู่แต่บ่ได้กินหลาย บางอย่างมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ก็กินไป เนาะ สิว่าอันนั้นกินบ่ได้อันนี้กินบ่ได้แล้ว
ก็แล้วเลยเนาะ
สิบ่มีแนวกิน เออบางเทื่อเขาเฮ็ดกับข้าวมาเขาก็บ่ได้เฮ็ดว่าเออ เฮ็ดให้เรากินจั่งซี้นะ คันอยากอิหยังก็มีนอกจากเฮ็ดกินเองก็บ่ค่อยมีเวลา อืม คือหมูเนี่ยหมอบอกว่ากินได้
อืม
แต่ว่ากินเนื้อล้วนมัน บ่แม่นเนื้อติดมัน
อืมบ่มีไขมัน
อืม พวกสันมันน่ะ
อืมอืม
สันในสันหยังอ่ะ กินได้อยู่ บางอย่างอ่ะมันกินได้แต่ว่าก็บ่อยากอีกเด้ คือพวกปลาเนี่ย พวกปลาพวกกบพวกเขียดพวก นกหนูปูปีกบ่มีบ่ได้กินปลาแล้วก็ โดนๆกินเทื่อมันคาวแล้วก็บ่อยาก ถ้าแบบแห้งหรือว่า ปิ้งเนี่ยกินอยู่แกงจั่งซี้ แต่ว่ากินบ่อยก็บ่อยาก
อืมปลาฟินอุ่นแล้ว
เบิ่นหั้นก็ต้มไข่ทอดไข่
กินเลยเด้อมันคำ
ส่วนใหญ่ก็บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวกินเอง นอกจากว่างอีหลี เพราะว่าเราบ่ได้อยู่ใกล้ตลาดหรือว่าอยู่แถวในเมืองเนาะ แบบว่าอยากหยังก็ไปเลือกซื้อกินน่ะ อันนั้นได้อยู่ บางเทื่อเขาหามาจั่งซี้น่ะ มีแต่แนวเรากินบ่ได้ แต่ก็กินไป ส่วนใหญ่ก็บางครั้งก็จ้ำแจ่วจ้ำปลาแดก อืม เพราะเราต้องกินยา เพราะว่ากินยา กินข้าวแล้วจั่งกินยา
อืมก็กระเพาะแล้วมากินข้าว
ก็เลยจำเป็นได้กินไปอิหยังก็ดี แต่ว่าการที่เป็นโรคอะทรมานเด้พี่น้อง ถึงว่าสิบ่เจ็บบ่ปวด แต่ว่ามันก็
แล้วก็รำเนาะ
อาหารการกินนี่มันต้องดูแลอีหลีอะเนาะ คือบ่มีสมมุติอยากอยาก พวกขนมนมเนยอะบ่มีบ่ได้กินเลย พวกของหวาน พวกน้ำ พวกไอติม พวกหยังบ่ได้กินเลย
ไม่ใช่แนวหมัก
อืม ตั้งแต่เป็นมาน้ำออกน้ำอ้อยก็บ่ได้กิน มันเกี่ยวกับเบาหวานพวกของประเภทนี้กินบ่ได้ แต่มันก็สิมาคู่กันกับ อ่า ไขมัน ความดัน เนาะ พวกของมันพวกอันนี้ก็กินบ่ได้อีก แต่ว่าบางครั้งก็กินอยู่ หัดอาจสิกินบ่หลายเนาะ เชื่อบ่ว่าบ่มีเป็น อ่า เป็นเบาหวานเดือนเดียว น้ำหนักลง สามสี่ กิโล อืม เพราะว่ามันบ่ได้กินพวกนั้นเด้ พวกของหวานของมันนี่คือบ่ได้แตะเลย ขนมยังบ่ได้กินเลย ปกติเป็นของมักเด้ขนม อืม แต่อยากอยากอยากก็กินบ่ได้ พยายามฝืนใจเจ้าของ เนาะ ต้องมีวินัยในการกิน แต่ว่าคือเป็ดนี่ก็เขาเจ้าก็กินบ่ได้ แต่ว่าก็บางเทื่อก็กินอยู่ เนื้อกินบ่ได้ แต่เราบ่ได้กินบ่อยเนาะ
ไก่ได้อันนี้
บางเทื่อก็กินอยู่
ตัวนี้ไก่
เออ แต่ว่าก็พยายามหลีกเลี่ยงหั่นล่ะ หลักๆก็ส่วนใหญ่บ่มีสิบ่ค่อยกินพวกของหวาน ขนมนมเนยพวกประเภทนี้บ่กินเนาะ
เผ็ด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 
แต่เบาหวานน่ะมันก็ลดลง
ลงมาบ่เดียว
ลดลงอันเกือบปกติแล้วล่ะ
เออ
แต่ว่าส่วนไขมันเนี่ยมันยังส่ำเก่าซำว่าลงนิดเดียว เพราะว่ามันปรับตัวบ่ทันได้เป็นเดือนแรกก็สิให้แบบงดทุกอย่างมันก็เป็นบ่ได้ มันก็ค่อยๆไปเนาะ แต่ว่าบางอย่างก็เอ่อกินอยู่อย่างที่ว่านั่นล่ะ แต่ว่ามาเดือนที่สองนี่อาจสิแบบก็สิงดกว่าเก่าอยู่ เพราะว่าเราก็สิได้ปรับตัวเนาะ อาหารการกิน มื้อใดมีเวลาก็หุงข้าวกินเองเฮ็ดกับข้าวเอง มื้อใดบ่มีเวลาก็ข้าวเหนียวกิน ก็ฟื้นเป็นเบาหวานเนี่ยบ่แม่นเป็นแต่บ่มีนะพี่น้อง คนที่รู้จักกันหลายๆคนหลักๆก็เป็นเบาหวานเนาะ
ผู้ตุผู้จ่อยเป็นเบิด
อืม สรุปแล้วก็จะมันเกิดจากสาเหตุหยัง บางคนอาจจะว่าเกิดสาเหตุจากการกิน บางคนที่เขาอดๆอยากๆเขาก็เป็นเด้มันก็มีหลายส่วนการกิน แต่บ่มีที่ว่าบ่มีเกิดจากการกิน ถ้าเกิดจากการกรรมพันธุ์นะบ่แม่นเพราะว่ากรรมพันธุ์บ่มีบ่ได้มีในตระกูลบ่มีไผเป็นเบาหวาน อืม อันนี้ฮู้ฮู้โตเจ้าของดีเนาะพอเมื่อก่อนบ่มีอยากหยังก็กินกินกินหั่นเด้อืม
มันสะสมอย่างนั้นเนาะ
มันเลยสะสมแบบว่าน้ำตาลในเลือดสูงเกินมันเลยกลายเป็นเบาหวาน เขาเป็นเลยฮู้เลยว่า
โอ้ยแสบท้องเราจะจ้างพี่
เข้าใจเลยว่าคนที่เขาเป็น เขาเป็นจั่งใดเนาะบ่มีก็ไปหาหมอทุกเดือน
อืม
ไปหาเดือนละเทื่อแต่ว่ายากินซุมื้อกินทุกเดือนนี่เดือนเข้าเดือนที่สองเลยประมาณเอ่อตั้งแต่กินยามาเนี่ยเดือนครึ่งแล้ว อืมสิเข้าเดือนที่สองเพราะว่าพอสิ้นเดือนปุ๊บก็ไปตรวจร่างกายใหม่ตรวจเบาหวานความดัน ตรวจที่สองอย่างแหละเขาเจ้าก็ให้ยามากิน แล้วก็คือยาประเภทลดไขมันน่ะบ่มีซื้อกินเองเด้อืมซื้อกินเอง สั่งมามือมือก่อนเนี่ยเบิดล้านเจ็ดยา ยาไขมันน่ะลองเบิ่งว่ามันสิลงบ่ถ้ามันมันดีก็โอเคถ้ามันบ่ดีก็สิเลิกกิน มันแพง
เออ
บ่มีต้องเสียเงินค่ายาค่าตรวจเลือดทุกเดือน รวมเดือนนี้นะหมดไปสองล้านสองล้านกว่าสองล้านสองแสนประมาณนั้น
อืมตำแจ่วจะมันเผ็ด
พี่น้องจ๋ามาเนี่ยก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สบายดี มันซุ่มไปเล่นน้ำยังพากันมาอยู่